อัดหรือยังครับ
สวัสดี
อัดแล้วยัง อัดยัง
นี่อัดแล้วเนี่ย
โอเคเลยอยู่กับผม LawSorry นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
อยู่กับ mirror match บ้างดีกว่า เขาบอกว่าคน deck นี้เอ๊ะอันนี้ด้านไหนด้านหน้าหลังวะ ด้านนี้แหละ เขาบอกว่า deck นี้มันเก่งนักเก่งหนาเนโอเนคต้าเนี่ย
Meta ครับ
เห็นชนะบ่อยนะ
แต่พรีเมียมมันก็เก่งแล้ว อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาพรีเมียมพูดวันพุธที่17เนี่ยเราเปิดกัน
ถ้าไม่มีอะไรอุบิเหตุนะ
ใช่เราจะเปิดบล็อกกัน ผมขอเปลี่ยนสีเอ้ยขอโทษโจกเกิน ใบหนึ่ง
อ้าว
เปลี่ยนสามใบเปลี่ยนสามใบ
โอเค
ชึบชึบ
เป็นสามเหมือนกัน
โอ้โหเฮีย
เหมือนจะได้เจียซิด
อืม
ผมก็ว่างั้นผมก็สกูเปลี่ยน
ตัดเองเลยโลกสวยด้วยมือคุณ
เฮ้ยผมได้ข่าวว่าซองคูมเนี้ยมันถ้าเกิดมันมีลายเงือกเนี่ยคนน่าจะชอบกันมากเลย
แต่ว่ามือถือ
ไปกินโดนเลยนะ
ใช่ครับ
เข้า
มันไม่มีเนี่ยสลิปลายเงือกนะ
ขอบคุณที่ให้ผมตัด
สวัสดีครับผมชื่อ
วิน
LawSorry ครับ
ไม่ได้ปกติเล่นกินชินก็ไม่ร้อน
เชิญเริ่มก่อนเลย
ทิกเกอร์
แต่รู้สึกว่าเหมือนมีใครแอบทำอะไร
พูดทำไมวะได้แล้วที่ได้จน
เพื่อความสะอาด
turn ผมเกียร์
ได้แล้ว
เครื่องแล้วเปิดใหม่แล้วก็
สาม
ตู้เย็น
จั่วหนึ่ง soul blast หนึ่ง
งอกเด็กเป็ด
โทเค็นลงแถวแล้วกันดีกว่าไป
ก็มาดิครับ
เช็ค
ดอก เดินจั่วเพิ่งได้
มาลง งองโทเค็นโอเคมา
งอกโทเค็น
พักแล้วกันลูก
ดูแข่งเขียวให้แข่งเขียวอะ คุณคิดว่าคุณเดือดมากเหรอ
จาก5,000
เฮ้ยมันลงจาก5,000เกณฑ์หนึ่งกว่า
yes
มา
ปวด
เข้ามาดิคิดว่าแรงมากเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
ตี
เข้าดีรอเลย
ตอนจบเทิร์น
เฮ้ยทำอะไรได้
เล่นไม่ผิดแล้วเล่นไม่ผิดแล้วสวัสดหนึ่งค่าโทเค็น หมีขึ้นมือ
อ๋อแปลว่าคุณเคยเล่นผิดใช่ไหมใช่
ก็คลิปแรกสุด
คลิปแรกคุณสุดที่คุณเข้าไป
ไม่เจอคนหาอะไรประจานตัวเองไม่ยังวะ
นี่
ไลท์
แล้วใต้คอมเมนต์ก็ไปแปะเวลาไว้อะเคยแปะเลย
นี่ E49 โปรเจกต์ทัดเทพ
ทำอะไรได้อะ
บอกว่าถ้าเกิดถูกไลท์ทับค่อยมี skill เปิด7คอมันจากใน soul ได้
ปกติคออะไร
ก็
ปกติเปิดเจ็ดหาอะไรหาอะไรก็ไม่รู้
หาอะไรก็ไม่รู้ ว่าจะหาแล้วน่ะ ลง
โทเค็น
ทราบไป 3,000นะ
ปกติกลัวโทเค็นตายไม่ใช่เหรอวะ
ดิกมัน
ตัวแล้ววะน่ะ
บอกว่าเมื่อถูกบูทบวก3,000
ดิกมันไม่ใช่โทเค็นอยู่แล้ว
ใช้
ใช่
มันยังไม่ใช้
แหวน
ลืมไปว่ามันมีคาเฟ่นี่หว่า
แหวน
มันไม่ได้ใช้ยังไม่ใช่มะเขือเทศ
ก็มาดิครับ
คนเอาพลังงานตรงนั้นได้
พลังข้างโจการ์ดหนึ่งใบ
ไม่มี
15 บวก 11,000 26
ทุกวันนี้ก็ยังอยากได้อยู่นะ
เอาไปดิ
เฉพาะบ้าน
ผ่านเลย
จวเทพ
คิดว่าเทพมากเหรอ
ก็พอตัว
เฮ้ยเฮ้ยเกิน
ปล่อยข้างนี้
มันให้อะไรนะ
คอส
สมูทเตอริงทิปเวอร์ชันของปลอมมา
งอกโทเค็น
สมูทเตอริงเก๋
แล้วเทคแวนเลย
ได้แค่ทีเดียว
ปาทิ้ง เปิด5คอไม่เกิน2
ถ้าเกิดอะไรครับเกียร์สามก็ได้คอไม่เกินสามแล้วก็แจก 11,000
ไม่ใช่ ถ้าโซมีเกียร์3
อ๋อถ้าเกิดโซมีเกียร์สาม แปลว่าเทคมันกดใน main phase นะ มันไม่ได้เล่นผิดอีกแล้วใช่ไหม ผมแอบจับดูอยู่แล้ว มีคนรอคอมเมนต์มันบอกอยู่แล้ว
อยากจะเป็นอย่างนี้
โอเคคุณคออย่างนี้
เมื่อลง
เมื่อลง คนนี้เหรอเมื่อลงจาก
ใช่
อ๋อใช่ใช่
ตีแวนขอ5,000
อุ้ยปล่อยเลย
ตีแวน18,000
18,000ใช่ปะ
yes
30,000
2ได้ไม่มี คีพลัง
เท่าไหร่
35,000 2คี
พีจี
ผ่านเลย
จั่ว
ทำไมดำมันสวยงามจัง
ไลท์ E49 Project Run
เอาบลิกตามปะ
ตอนนี้ เมื่อถูกไลท์ทับนะเทคทัเทพเปิดเจียด
หาอะไร
ถ้าเกิด เปิดมา normal unit ไม่ซ้ำกันทั้งหมดนะ normal unit นะ ถ้าเกิดไม่ซ้ำกันทั้งหมดก็สามารถคอจากในโซเป็นกรณีพิเศษได้
เฮียทำฟังดุม
ฟังเป็นยูกินะ เล่นยูกิไหมเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
กำลังจะพูดอยู่เลย
สามารถคลองกรณี
นั่นแหละ
แล้วเอ้ยอย่าแย่งเลยสิคุณ
พิเศษ
อัญเชิญแบบพิเศษ
ใช่อันเชิญแบบพิเศษ
ช้าคุณมันช้าไปทกโชคคัง
แค่นั้นน่ะรันนะ
อาท็อกซิก
มี skill ต้องสีโชว์ครับ skill แบบพิเศษที่บอกว่า counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบนะสามารถเปิดการ์ด7ใบได้ถ้าเกิด normal unit ไม่ซ้ำกันหมดใช่ไหม ก็จะสามารถได้ imaginary gift หนึ่งอย่างมาได้
เอาอะไรอะครับ
ผมเลือก Accel ตัดปะ
สามารถเลือกได้ทั้ง Protect Accel และ Frost นะจ๊ะ
เอาเอ้ยแปล กันไกลมานี้มันบอกให้เขาบอกให้ตัดอะ
ตัดคลิปนะตัดคลิปไหม
เนี่ย ผมเอาเนี่ย Accel
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องตัดการ์ดตัดซองอ่ะง่ายกว่า
ตัดหัวเนี่ยแหละ
แปะลงคนนี้บอกว่า counter blast หนึ่งมีเกียรติสูง2ใบ
อ่า
บวก5,000ตัวหนึ่ง ดีละ
อเด
13มัน
เอาเสร็จดีเลย
10
ข้าง
เดท
จะว่าไปในแถบฉันโยนนั่นไปฉันโยนเทียบ
แวน
เบิ้ลคีตาย
วิกของญี่ปุ่นตอนนี้ไป
คีแวนพลังข้าง
กูจะพูดทำไมวะเนี่ย
น่าพอช่วยเก็บข้อมูลบ้างได้บ้าง
ไม่มี ฮิวพลังแวน
ไหมครับ
อ๋อไม่ดูเลย
25,000วันการ์ด
ขอ5 บาท
ไม่ดูเลย
อยากได้ก็
ให้
ผ่านเลย
อยาก
ดูจนรู้ดูจน
ถูกเปล่าวะ ถูก
รู้แล้ว
จำ
เดี๋ยวนะคีบพลังให้นะ
ก็ให้เนี่ย
คีแวนพลังนี่ไม่ใช่หรอ
ตัวแทงเทพก็มีแล้วสองตัว
อ๋อใช่พลังนี่ถูกแล้ว
สิ่งที่ขาดคือตัว damage
จวดเทพ เฮ้ยนี่มันไข่หวาน
ตัว damage ก็นั่นแหละสวดมนต์ภาวนาไปให้ออกถ้าไม่ออกก็นั่นแหละต่อไป
เพอร์โซนาไรไม่ใช่
เนี่ยไลท์ทับเกรด3แล้ว
จั่วเลยไหมล่ะ
มันจริงมันไม่ต้องรีบก็ได้เกมมันไม่รู้จะแข่งกับใครนึกออกไหม
Force
แข่งกับความอยากตัวเอง
เทคแวน
บาร์หนึ่งค่าเปิด
จริงๆมันก็อารมณ์แบบอะไรนะ
เปิด trigger 5ใบ
Company Girl อะ
เฮ้ย
มันก็
เปิดอะไรฮะถ้าเกิดคุณเปิด
ปากเสียเนี่ย
trigger 5ใบโชว์กล้องเลยฮะ
ไม่เจอไปเดียว
อ๋อเจอใบเดียวเจอใบเดียวที่เป็น
ฟาร์มไปเดี๋ยวของก็มา
normal unit
skill มันไปยาก
trigger ดิ โยนไปเรื่อย
ไม่ได้
โยนเละเทะ
แรกจะหนึ่งเลย
หมื่นหมื่นหมื่น
คือเอาง่ายๆเลยทุกตัวเนี่ย
อุ้ยมันแรงอ่ะ
อันนี้เห็นเพื่อนลงบวก 3,000ให้เห็นพร้อมกันก็ลงได้เกิน2
ใช้อุปกรณ์เสริมใส่ขั้นสองอ่ะ
ครั้ง
โห
โอเคก็อันนี้ก็บวก
ยาก
บวก 6,000
6,000
ไอ้นี่ลงมาบวก5,000 ตามโทเค็นบวกหมื่น
หมวกขั้นสองถุงมือขั้นสองกระเป๋าขั้นสอง
อันนี้แจก5,000ตัวหนึ่งจากคนนี้
โห
โอเค
ต้องใช้คำว่าลงบวก5,000 ตาม
ไม่พอ skill เก็บ
ไม่
เกรดศูนย์
ยาก
บอกเดี๋ยวผมก็ถามอยู่ดี
นะจ๊ะ
ต้องวนรัวๆแต่มันดอกยาก
เท่าไหร่
เออ
แวนตี31 แวนอะ
มันอาจจะได้แค่อย่างมากแค่ของขั้นแรกเลเวล10เต็มแล้วก็
31
มันวิ่งแล้ว
การนี้ก่อน
ตัวละครตามเลเวลเซนเซ
43 2 ได้
สองได้
แล้วก็ skill ไม่ได้ up
จะไปออกไหมเนี่ยสักเม็ดเนี่ย
ประมาณนั้นทุกตัวเพราะว่า
อย่างไรครับอย่างไรครับ
ค่อยกาด
ตัวละครมันเยอะจนไม่มีทรัพยากรพอจะปั้นพร้อมกัน
มือ
3 ใบ
หมด
คิดแป๊บ6 6 3
ต้องปั้น
อารมณ์เหมือน Company Girl ตอนแรกอะ
6 3 6 4 1
ต้องปั้นคนหลักๆก่อน
เปล่า
แปด
ออกข้าง
ถ้าไม่ได้ถ้า คนเจ้าของเกมไม่ได้แจกแบบบ้าคลั่งเหมือน
จั่วก่อน
Company Girl ไม่มีทางทำใครเลย Company Girl
ในดอกอะไรคีโอ้โหดูคนเรา
คนนี้หมดเลย
พูดตรงตอนนั้น
ให้นี่หมดเลยโอเค
ถ้าแม่งไม่ได้แจกของแบบโอ้โหเหี้ย
20,000ฟอร์30,000แวน40,000 45,000 50,000ตีแบน
แจกประชดอ่ะ
กี่คี
ใช่ครับ
ขีเดียว
เดี๋ยว
อยากเห็นพีจี
เนี่ยจันรอดูอยู่
เอาไปเลย
ได้ผ่าน
เพราะตอนนั้นตังเหลือแล้วเซต
ตัว
Splatoon มาแล้วแบบ
อย่างไรครับ
หาซื้อกลับมาเล่น
ตอนนี้เจงกำลังเสียเปรียบ
มือกี่ใบครับ
แต่ไม่รู้ว่าไอดีมันยังอยู่หรือเปล่า
มือ 10
บันแบะ
มันอยู่มั้ง
ใบ
49 Project Run skill ทำงาน
ไม่ใช่ ไอดีที่ให้หาย
ฝากไว้นี่นี่
skill ของมันนะสามารถเปิด 7 มันก็แล้ว
ถ้าผมก็คือฝากคาวไว้นี่ใช่ไหม
ซ้ำ
ถ้าเกิดเปิดเจอ normal ซ้ำก็กลับกองกดเทคต่อไม่ได้
ฝากคาวไว้ประมาณไม่กี่เกมเอง ประมาณนึง
เสียมือฟรี
เรียบร้อย
โปเกมอนฝากคาว
เสียมือฟรีนะ
แล้วคุณทำอะไรของคุณนะครับ
ไม่ได้ ไอ้เหี้ยเกมค่ายตัวเองนะเว้ย
โชว์นะโชว์ top deck 7 ไหม ว่ากูมีการ
ก็
โคตรเซ็งเลย
ซ้ำ
กูเป็น
เสียดาย
แค่แล้ว
การสับ
เสียดายนั่นเลย
ตัด
มีประโยชน์ไหมตอนนี้
หายเครื่องไปแต่เซตมันยังไม่หายหรอกแต่ว่า
ไม่มี แต่เห็นเปิดบวก6,000ได้สลับเลย
ถ้าของใหม่น่าจะ
อ่า
นั่นแหละ แม่งมีเมตามอน6
เสร็จ
16
สีแดง
แล้วนะครับ
แวน
3ตัว
ชนทิ้งแม่งเลยดีไหม
ชนดิทำได้ปะล่ะ
ไม่ได้
ไอ้นั่นนะไอ้
กะ
ซอชิล
20,000
สวิตแน่เลย
ซอชิล
คนนี้บอกตีถ้าเกิดมีเรียมไม่ซ้ำ
ไอ้
สวิตไลท์
เอ้ย unit ไม่ซ้ำกัน4 ใบแค่บวก10,000
สวิตไลท์ที่มีเดสปอตไอมีไบรท์สปอต
23 28
แต่ตอนนั้นขายไปเพราะว่า เล่นน้อยไม่ว่านะแม่งเล่นแล้วแม่งเจอ
ร้องไห้ได้ปะเนี่ยเช็ค
ลองเลย
second check
จุดขาบนจอแล้วแม่
อ่ะลองได้ละ
เฮ้ยออกได้แล้ว
งหงุดหงิดขั้นสุดแม็กซิมัม
13
มันห่วยจังวะนะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าจะกลับมาจอใหญ่แล้ว
ขอ 5,000 เท่านั้น
หรือบอกกับมันว่ามันห่วยจัง ให้หมื่น
ถ้าอนาล็อกเสียกูก็ยังซื้อจอยมาเล่น
มันจะไม่ห่วยถ้าเกิดไม่เปิดแฟกคนนี้ ผ่าน
จัวไลท์
โอ้โห
เฮ้ยไม่เกินไป
ซื้ออะไรแล้วก็
ปอดข้างแม่งเลยแวนเก่ง
การมี Nintendo Switch ทำให้คุณ
จั่ว
อยู่แล้ว
เป็น
มาไลท์โชว์
ช่าง ช่าง
เทคแวน
ทั้งสอง
ไม่ค่าโทเค็นด้วย
ซ่อม จริงๆนายก็ซื้อถ้ามันเสียก็ซื้อแค่สติ๊กมาเปลี่ยน
ไม่ค่า เอาแค่นี้พอ
โอ้ยแม่
โอ้โหแจ็คแค่
โอ้ยแม่โอ้โห
เอาแค่นี้พอ
เบิ้ลมะเขือเทศ
มันแค่แบบ
เอาแค่นี้พอ
หมวกทอดสายแพง
เฮ้ยผมไม่อยากกินสลัดผักตอนนี้
หมื่นหมื่นหมื่น
คิด
หมื่น
ซ่อมก็
พูดมาได้ว่า
หมื่น
มีเยอะแล้วนะ
แค่นี้
ฮะ
ถ้าไม่ผิด
พูดมาได้ว่าแค่นี้
ก็ที่เหลือมัน trigger หมดอ่ะ
โอ้โหมีการขิงด้วยเหมือนคุณจะบอกว่า trigger คุณเหลือเยอะเหรอครับ
ก็แน่นอนเลยครับ
โอ้โหก็มาดิผมจะรอดูตรงนี้เป็นคีย์อ่ะ
ไหน
แต่จะกิน
ไดโอไปเลย10คลิกเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ ตรงไงวะ
เดี๋ยวคุณได้เกินนี่ผมรอเลยยกมือครับยกมือเล่นใหม่เล่นใหม่
มะเขือใบนี้
มะเขือมีฟอสหนึ่งใบกินจั่วบวกหมื่น
กิน
แม่ก็บวกเท่ากันแล้วตอนนี้
แล้วก็เสกโทเค็น
บวก 5,000
5,000 5,000โอ้โหโคตรแรงเจ็บแม่
แล้วก็กินจั่ว
แล้วก็กินจัว
เราจะเชื่อ
โอ้
โอ้โห
โห
จริง
แล้วคออีกใบหนึ่ง
โก
นอนแล้วนะ
คุณรอดครับ
แปลว่ากดเทคทั้งคู่ผมมือหมื่นแล้ว
นั่นคือสาเหตุว่าทำไมฉันไม่ได้มาตั้งแต่
แน่นอน
โอเคมา
แวน23
28
วงนอน
แค่นี้
มีแค่นี้
เลยไม่ยอม
ผมได้เลย
เดี๋ยว 23นะ
สาม
แต่วันนี้มาก็เพราะ
อันนี้ 38
2 ได้
ว่าเบื่อมากๆ
นั่นแหละ เช็คมา
พอได้ไปเดียวมันก็33เนี่ย
ไอโปรแกรมขุดอะที่ใช้
หมันไส้ออแวนไป
ถุย
โหไม่ใจกล้าเลย
โปรแกรมพัฒนาของพัฒนามัน
ไม่ได้ เยอะ
นายจำที่ฉันทะเลาะกับเพื่อนได้ใช่ไหม
มือไปเดียวไอ้สัตว์ปล่อยไว้
สุดแล้วฉันก็ไปหา
เสกมาสอง
เดี๋ยวคุณ
บอทยิง
โทเค็น
ดูเดี๋ยวผมเบิ้ลฮิวเอา
เสร็จปั๊บ
2 คี
เราก่อนสัตว์
มาใช้บอทตัวเก่าที่
จบไปแล้วครับสำหรับคลิปฝึกกัด
ไม่สามารถย่อหน้าจอ Google ได้
มิลเลอร์ไฟอะ ดูสำหรับดูคนเราจั่วไลท์3เธอทำได้ไงอ่ะ
ที่บอกว่าเวลา มันนับถอยหลัง800 วินาที
ดู
โอ
อ่ะนายต้
้
มือชิวเยอะนะเนโอนี่มันโหดจริงอะ
องย่อให้เห็นไอ้เลข800 วินาทีด้วย
อีซีเล่นยากอยู่นะ
แล้วนายคิดว่าจอ
เลยเป็น คุณดวงไม่ดี
โอ้โหอย่าพูดเรื่องนี้
32 นิ้วอะ
ไม่มีดวงอยู่แล้ว
อย่าพูดเรื่องดวงกับผม
เป็นบอทแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะ
ทำไมไม่มี
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี
แล้วนายจะเรียง
โชคดีเจอคลิป
ครับ
บอท
หน้าครับ
ก็ไม่มี เนี่ยต้องเป็นแบบบอทเรียงกันอยู่ประมาณ
เจ๋ง